ค่ะ
Nee.
เอมมี่สวัสดีค่ะหรือยังลูก
Ja.
ยายเดินสวัสดีครับสวยหรือยัง
Dat heb ik gedaan.
อ๋อยะ
Ik ook gedaan.
โอเค
ไปเร็ว
พาเด็กๆมาดูน้ำแข็งค่ะ
Je mag niet twee.
อันพาเด็กหน่อยมาเบิง
Nu ik heb er één.
มาเบิงน้ำแข็งพี่น้อง
Eén van mij geven.
ๆมานี่ก็ลูกมามานี่
หลังจากที่อยู่หลังบ้านบึงสี
มาอันนำกันมาอันนำกันว่ามาเด็กมันหนาว
ตรงนี้
Je moet er één hebben.
ทั้งปุ่น
ไป
เด็กหน่อยเพิ่นกับพากันเล่นน้ำแข็ง
Even hier.
ไปเดินลบวะ
Even hier.
ปะลูกปะกาแฟเด้อ
Ready?
กบ
Kom. Daar. We wisselen. De een, nee, nee. Nee, nee, nee.
ไปลูกคาโลเปิ่น
บ้านเสา
Je moet er één hebben, mama.
ฮะ ครับ
Je moet er één van de stok hebben.
Welke?
Je moet er één hebben.
Daar eentje daar. Ga daar pakken. เฮียลูกไหนโยนอีกสิโอ้โห
Glas.
น้องเกียร์โย
Nu ben ik nou.
นลูกโยน
เก้าอ่ะ
โยนไปไกลๆลูกหนึ่งสองสาม
โอ้
<laughs>
ไอ้มันลูกเก้า
เอา
เอาใส่ถุงไว้เอาใส่ถุง
เจ้าเห็นไหมคะ
Lekker vuurwerk, hè?
เฮียหนึ่งสอง
โอ้
โอ้
Niet altijd.
ไอ้ยันนี่ฮักอะ
เนี่ยค่ะพี่น้องหมดพะเลิงเลย เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็ง เขาเอื้อนว่าอะไร Amazing Holland ไหม Amazing Amazing พากันหัวสักลงหันเด้อเด็กหน่อยเด้อเอมิลี่
Wat?
ทำอะไรคะ
Nee.
นี่ว่าสันอย่าเดินตกนะลูก
โอเคไว้หัวซีโยนใส่ แม่
Kan jij pakken?
เนี่ยไฮสเก้า
Oh.
บ่ฮู้จักหนาวเนาะ
<laughs> เด็กหน่อย เด็กหน่อยพากันมาเล่นน้ำแข็งพี่น้อง
Kan jij die pakken?
อือฮึ
Huh?
ฮะ
Kun jij die pakken?
ว่า
Die andere daar, zie je? Huh?
ฮะ
Kan jij die pakken?
ไก่ไก่ไก่
Nee! Nee!
<laughs> ก็ ก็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  โอ้โอ้ เฮ้ยเด็กหน่อย
Ah, ik kan die andere niet.
เนี่ยลูกมันจับไม่ได้
Nou.
โอ้
Uh, nog meer?
โยนลงไปในน้ำติละลูกนน โอ้ยม่วนค่ะพี่น้องซ้ำนี่ก็ม่วนได้ด้วยนี่ คุณ
Mom, we zijn er.
เอา เอาโยนลงไปที่ละลูก
Ah.
ดะคุยเหรอ Yeah. โอ้
Daar water. Deze geloof ik voor.
Ja. <laughs>
Hallo bom.
Yeah.
Het lijkt op glas.
Yeah. So. Bye bye.
Bye bye.